โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องปง ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องปงผู้เฒ่าของเฮาเป็นพระเจ้า ได้สอนสั่ง รัตนาบัลลังก์ตรัสรู้สองแก้งโอ้ยเห็นหู สัวประการโอ้ยเห็นหู สัวประการบุญสมภาร เอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ยอันลำโพงว่าจักหน่อย แล้วพ่อเมื่อองค์เอกเจ้าได้บรรลุอรหันต์วิสาขาวันเพ็ญ หน่วยพระจันทร์เต็มด้วยสวยอุดมใสแก้งแง่งงามดูอารามในปฐมยามอัสดุงคดคง เย็นช่ำมาคำแสงทัศนียภาพแจ้งในแห่งบุพเพญาณหูไปหมดถึงการละลึกหนหลังใดในตระกูลใดบางปางหลังเสวยชาติสามารถหูแจ่มแจ้ง เห็นทวนสู่ประการบุพเพญาณเห็นแจ้งแทงดูสว่างตอนกลางคืนมาชิมายามกลางพ่อลาตีล่วงเข้าพระจันทร์เจ้า ดอกเที่ยงตรงผู้เฒ่าซองลู่ดูโลกว่ามีถูกเห็นประจักษ์ดวงธรรม สี่ประการฉันนี้คือทุสานิมานีติดตองของอ่านเลยสำเร็จจตุปญาณเห็นเหตุผลตน เข้าหัวเงาเจ้าพ้นบีอริยสัจสีนี้ได้มีเหตุมีผลมักประจักษ์ทันที สัวดีหรือให้พ่อลาตีกายลุงอรุณโนแจ้งสว่างเงียบสงัดค่อนข้างใบกล้วย ดอกอวยลมน้ำหมอกพรมสว่างเหลี่ยมเพียมสว่างสดสวยเลยอำนวยบรรลุมรรคผลนิพพานผลตัดมนทินสินเจียงบ่เหลือเพียงนอพอไง สิ้นอาสาวะไข สิ้นอาสาวะไขไก่กิเลสเหตุหายลดไขลาง แม่นหังลดไขลาง แม่นหัง พุทธองค์เจริญธรรม เอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ย น้อง แล้วเอิ้นว่าพระอรหันต์ขึ้นพอดีองค์ที่หนึ่งหูให้สุดขุดให้ถึงเสือพระพุทธเจ้าเฮาได้ไหวว่าจงมาพระสัมมาอรหันตาเจ้าโพธิญาณเพิ่นก็ว่าซาไปหมดทุกเหตุการณ์ นิยมไหวดอกทั่วไปเพิ่นบ่ได้เกี่ยวของหมองมนว่าทนทุกข์บัดนี้ฟังบทตอนบอนพระองค์ทรงสุขวิมุตติไปนาสัปดาห์หนึ่งนั้นท่านได้ทรงในเงามหาโพธิ์พระที่นางรัตนาบัลลังก์ยังอยู่ใต้ห่มไม้ ใส่กวงดอกหงนาใส่วิสาอยู่เจ็ดมือลองวิสาสามารถพิจารณาปฏิจจสามุบาทจนว่าได้ครบถ้วนหวน ดอกยังดูตรวจบังทำบรรลุดูเหตุหาผลดู7 วันเลยหนีประทับยืนกลางแจงแย่งแสงตาจดจ่อมองโพทองบ่เคลื่อนที่น้อแม่นอยืนอยู่เที่ยงที่ ดีเจ็ดมือบ่พับตาโดยบ่มีเมื่อยลาตาส่องแต่โพไซ บ่ได้เดินไปใส่ สื่อตรงคงนิ่งยืนบ่ติงอยู่เจ็ดมือเสด็จไปใส่อื่นพระองค์ทรงแต่ยืนใส่แต่ดวงพระเนตรจ้องมองไม่ดอกเบิ่งใบ ภายรุ่นมาจังได้ใส่ซื้อตามหลังเรียกกันว่านิมิสาเจดีย์ที่สถานตอนนั้นเสด็จหนีจากหันเลยหันไปทางไม่สัปดาห์นี้ ได้ เดินเลื่อยอยู่บ่อเศร้า เดินจงกรมจนตลอดฮอดเศร้าบ่เศร้าย่างเบิดคืนเบิดท่ายืนแล้วก็เดินย่างบ่เศร้าถึงเศร้าเดินบ่เศร้าเจ็ดมือเจ็ดคืนนั่นละพอ แม่นเจ้าเงืดหรือบ่ พวกเจ้าเงืดหรือบ่หรือหมู่เจ้าพี่น้องสิทำใด บ่ละไผสิทำใด บ่ละไผ แสนอะไร โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง แล้วภายรุ่นมาจังใด แล้วภายรุ่นมาจังใดใส่เสื้อตามหลัง เรียกกันว่ารัตนะมอละเจดีย์สมาธิอยู่หันเจ็ดมือดอกนังสูงออกจากหันจังโพงเสด็จสู่บูรพาอ้อมมาโพพึกต่อไปจังไรเขื่อนเดินวนเวียนลันล้อมพระจอมธรรมเสวยไม้เข้าไปห่มโพชัยอาสนะปาลานิโคดได้ใส่ กวงดอกควงปางทรงสถิตแทนแก้วแววสะอาดกับตาแก้ปัญหากับพามตลอดเลยเจ็ดมือคือถึง7 วันแล้วเลยหันไปทางไม่ออกจากห่มโพชัยเวียนไปทางทิศใต้ ทั้งเสียงต้นดอกห่มโพทรงประทับอยู่หันต้นจิกใหญ่มุดจรินเกิดเผอิญฝนตกค่ำนำลงตอนนั้นยังมีนาโคเจ้าโยคาสัตนาเนรมิตขึ้นตั้ง เอาหัวซองดอกเม็ดฝนขดเป็นวงกลมล้อมสับประทนบังเพิ่นผู้เต้าของท่านทรงสรรเสริญเป่งอุทานระหว่างนั้นฉันนี้พอลุงโลกนี้หนอ โลกนี้หนอถ้าบ่บังเบียดยุงเป็นสุขอยู่ธรรมดาถ้าผู้ความอิจฉากับลิษยาต่อกันพันไว้ฮอนคือไฟเผาไหม้กะช่างใด เจ้าดุดดัง นอพระองค์ยังอยู่หันเจ็ดมือดอกต่อไป ออกจากหันหันอวยถึงเกตเสด็จไปทางทิศฝ่ายทักษิณเสียงไตที่นี่ไปเศร้ายังบัลลังก์ป่าไม่เกตถึงเจ็ดมือครบถ้วนตอนนั้นนางเสวยมีผ้านิดพี่น้องเรียกซื้อว่าตะพุทธาน้องซื้อมัลลิกามีใจใสศรัทธาเหลี่ยมใสพระองค์ลำได้นำเอากรเข้าสัตตุผงสัตตุกรมาทำทานถวายทานพระองค์ทรงทราบแล้วเสวยให้ดอกรับฉันถ้ายกสองคนนั้นเลยประกาศทันทียินดีในกุศลทานประกาศตนไปทางนาเลยขอเป็นอุบาสกและอุบาสิกาขึ้นพุทธการอันว่าท่านคนแรกในพระพุทธศาสนาได้พลังมากล้น ให้คน เฒ่า เพื่อนละจื้อจำให้คนเฒ่าเพื่อนจื้อจำของธรรมมี ยินดีทาน โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ย นอ